Jurassic World Dominion เป็นเพียงตอนจบแต่ไม่ใช่บทสรุป Enjoy Movie สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเป็นประจำนะครับ กับเบียร์จะพูดว่าประจำไม่ได้เพราะนี่เป็นคลิปแรกครับ วันนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับ Jurassic Park World มาให้พวกเราชมด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หลายๆคนที่เป็นแฟนๆเด้นใต้ของ Jurassic คงคิดว่า Jurassic ภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับคำตอบนั่นก็คือไม่ใช่นะครับ โดยตัวผู้สร้างโปรดิวเซอร์ของเรื่องราวนี้ได้ออกมาบอกว่า แม้พวกเขาจะได้ยืนยันก่อนหน้านี้ไปแล้วว่า Jurassic World Dominion จะเป็นเรื่องราวดังบทสรุปของแฟรนไชส์ที่มีมาอย่างยาวนานอย่าง Jurassic Park และ Jurassic World แต่ถึงแบบนั้นเรื่องราวของจักรวาลแห่งนี้ มันก็ยังคงเดินหน้าต่อไป และในอนาคตข้างหน้า เราจะได้เห็นเส้นเรื่องของจักรวาลนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะแตกแขนงออกไปเป็นเรื่องราวอื่นๆมากมายในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งก็หมายความว่าในอนาคตเราจะเห็นจักรวาลไดโนเสาร์ตัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งแน่นอน เพราะนั้นดูแลรักษาสุขภาพเพื่อเราได้ดูกันแบบยาวๆจนถึงอนาคตกันเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Enjoy Movie และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพบกับผมใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะครับ